อ่า สวัสดีทุกคนมาดูยายทำงานกัน อันนี้คืองานของยายนะ วันนี้จะเย็บซิปซ่อน ปลายซิปซ่อน ต้องเปลี่ยนตีนผีก่อน เปลี่ยนตีนผี
เป็นยินผี
อันนี้ต้องใช้ ใช้ซิป ติดซิปซ่อนต้องใช้ตีนผีอันนี้ แต่ตีนผีสำหรับซิปซ่อนก็มี แต่ยายว่าอันนี้มันติดง่ายกว่าใช้ง่ายกว่า
เหมาะกว่าใช่ไหม
ใช้งานได้กว่า ง่ายกว่า ก็ดูแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็เมื่อวานไม่ได้ทำงานวันแม่ เป็นแม่แล้วต้องหยุดงาน <laughs> ก็เลย วันนี้ก็มาเก็บงาน เก็บงานอะ เราก็สอดเข้าไปตรงนี้ อ่ะ เขา เขามีปัญหาเรื่องโคนซิป เขาก็เลยให้ ให้ทำโคนซิปให้ใหม่หน่อย เออ ไปซื้อมากลัวโคนซิปหลุด ก็เลยมาให้ยายย้ำโคนซิปให้ อืม งานง่ายๆ แต่เราทำเองไม่ได้อะ มันก็ มันก็ไม่ง่ายนะ ทุกอย่างที่เราทำเองไม่ได้อะ ก็ไม่ง่าย
ง่ายเลย
ถ้าทำเองได้มันง่ายทุกอย่าง โอ้ยแค่นี้ไปจ้างเขาทำไม ทำไมไม่ทำเอง
ทำไม่ได้จ้า
มันทำเองไม่ได้ไงคะ เขาถึงมาจ้าง ถ้ามีคนทำเองได้หมด
ถ้าสมมติเขาทำเองได้ทั้งหมดทั้งสะพานจะมีไหม
ถ้าทำเอง ได้ทั้งหมดอะยายตกงาน ยายตกงาน อ่า เสร็จ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวใหม่ อ่า อันเนี้ยเปลี่ยนได้ ตามสีกางเกงเลย เนี่ย
โปรตีน
อ่า อันนี้ อันนี้กางเกงสีนี้ แต่สีเหมือนเป๊ะเลยมันไม่มี ยายก็ต้องหาสีที่ใกล้เคียง
ย่ามีสีเยอะมาก เอาไปใช้หลายอะไร
มี มีได้สองร้อยกว่าสี
ฮะ
สองร้อยกว่าสียังหาเหมือนกางเกงที่มาซ่อมไม่ได้เลย ได้แต่ใกล้เคียง
ย่าเคยนับเหรอ สองร้อยกว่าสีเลยเหรอ
มันมากกว่าสองร้อย
โอ้ my god
เธอเห็นไหมล่ะของฉันเต็มตะกร้าเนี่ย
เคยล้นด้วย
อันนี้นะ
ซื้อแล้วมันเพลินอย่าช็อปนานเดี๋ยวมันเพลิน
อันนี้ยายก็สนเข็มมายายยังตาดีอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีแว่นก็ทำไม่ได้นะ อืม ขาดแว่นนี่เหมือนขาดตาเลยแหละ
เพราะว่ามันต้องเก่งมือมาก ตอนนี้
ข้างๆมันก็กลับมา มากลับผ้ามา แล้วเราก็ เย็บโคนซิปเหมือนเดิม เย็บตามที่ลูกค้ากลัวว่ากลัวว่าจะปริ อืม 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 นี่เหมือนเขาทำที่อื่นมาแล้วก็ถูกใจถึงให้ยายทำ ก็เลยไปต่อมา สงสัยที่อื่นทำให้ไม่ถูกใจกลับมาให้ยายทำ คนเราบางทีทำได้เหมือนกัน เธอซ่อมผ้าได้ฉันก็ซ่อมผ้าได้ เธอแก้ทรงได้ฉันก็แก้ทรงได้ แต่ ทำที่ไหนถูกใจล่ะ ถ้าทำที่ไหนถูกใจเขาก็จะนึกถึงที่นั่น
เป็นที่แรก
ส่วนมากส่วนมากลูกค้ายายก็จะกลับมา ทั้งถูกแล้วก็ทั้งทำโอเคไงฝีมือพอได้นะไม่ได้ชมตัวเอง เพราะลูกค้าก็จะกลับมา บางคนบอกโอ้ยายทำไมยายทำถูกจังทิปให้อีก นั่นแหละ มันเป็นน้ำใจจากลูกค้า ยายเจอบ่อยที่แกทิปให้อ่ะ ก็บอกทำสวยแล้วก็ถูกด้วย
ตามที่ใจเขาต้องการ
แต่บางคนแต่บางคนเขาก็ต่อแล้วต่ออีกนะ
บางคนทำถูกใจไง
อืม
เขาก็ให้
ไอ้คนที่ทำได้ คนทำที่ทำได้แล้วไม่มีเวลาทำอ่ะ เขาจะมองว่ามาจ้างเขาแล้วแพง แต่คนที่เขาทำไม่ได้อ่ะอันนั้นอ่ะเขาจะเข้าใจ นะทุกอย่างมันมีต้นทุนทั้งค่าไฟค่าสึกหรอจักรนะค่าแรงยายนะ
ค่าเครื่องมือ
ยาย ยายยาย ยายก็ต้องมีค่าแรงของยายนะทำงานอ่ะ อืมที่จริงยายแก่แล้วค่าแรงยายต้องแพงด้วยนะ <laughs> อืม
ย่าแถม คนแรกแจกแถมเลย
โอ้ยายอ่ะใจดี ทำมาเยอะๆอะยายยายคิดคิดคิดเสร็จแล้วคิดถูกแล้วนะยังจะลดอีกลดรวบยอดให้อีก
แถม
บางคนเห็นยายเอามาเยอะแล้วยายคิดถูกขนมาเป็นตะกร้าตะกร้า โอ้
สิบกว่าตัว
อืมอืมก็สวย เอาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเด้อขอบพระคุณค่ะ